ตอนที่แล้วเนาะที่ตัวนี้เครื่องมันสตาร์ทไม่ติด โอ้
อุ้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กดตกลง โอเคนะครับทุกคน ลองวิ่งคร่าวๆก่อนเนาะ สวัสดีครับ jukminibike มาอีกแล้วนะครับผมจากตอนที่แล้วเนาะที่ตัวนี้เครื่องมันสตาร์ทไม่ติด โอ้
อุ้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหตุเพราะว่าลูกมันโตขึ้นนะครับอ่าก็เป็นเครื่องหัวเลื่อยเนาะทีนี้ผมกะจะใช้ตัวสว่านตัวนี้ในการสตาร์ทซึ่งตัวสว่านตัวนี้ถ้าสตาร์ทกับตัวเครื่องเก่าที่ลูกมันเล็กๆเนาะมันก็สตาร์ทติดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสตาร์ทติดไหมนะครับนี่ เสียบไปเลยนะครับแล้วก็ ขนาดตัวนี้ยังไม่ได้อะทุกคนคิดดูแล้วกันทีนี้ผมก็เลยจะต้องซื้ออลองซื้อฝาแบบนี้มาเนาะเป็นฝาที่เขาเอาไว้เปลี่ยนได้เลยเนาะนี่แต่ว่ายังไงเราต้องเปลี่ยนจานข้างในอยู่แล้วนะผมสั่งมาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจานข้างในนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใส่เป็นบล็อกเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวฝามันเป็นฝาของ Big Bike โดยตรงเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะว่าตัวเนี้ยตัวฝาตัวเนี้ยผมตัดตรงไหนบ้างเพื่อหลบตัว ครีบของเสื้อมันนะเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูโอเคครับไปครับ เนี่ยทุกคนแล้วก็ขันเลยปุ๊บเนี่ยมันออกแล้วง่ายมากหลุดแล้วนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลุดแล้วใครมีวิธีไหนก็ใช้วิธีของตัวเองก็ได้นะครับถนัดวิธีไหน ผมแต่ผมใช้วิธีนี้มันง่ายครับ นี่นะไอตัวนี้ก็คือตัวที่ผมเพิ่งถอดออกมาผมจะใส่ตัวนี้นะเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เป็นบางรุ่นก็จะมีตัวริมตัวนี้ด้วยนะทุกคนบางรุ่นก็ไม่มีนะแต่ส่วนมากมีอาจจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะได้ล็อกนะครับมันจะมีร่องริมเห็นไหม ทีนี้ตัวร่องริมเนี่ยเราก็ใส่ให้ตรงตามร่องริมก็ได้แล้วนะครับไม่ยาก ก็ถ้าเกิดอันนี้ก็จะเป็นแบบมันจะยากเครื่องเก่ามันจะยากหน่อยนะครับตัวน็อตไม่ใช่แน่นนะครับ อืมตัวนี้ก็ต้องขันให้มันตึงๆหน่อยนะครับใส่นี้เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลองเนาะกับว่าเปลี่ยนอย่างเงี้ยเป็นเปลี่ยนได้ไหมใช้ได้ไหมผมยังไม่เคยลองผมเคยแต่ลองใส่กับตัวฝาของ Big Bike จิ๋วโดยตรงนะครับก็คือเป็นฝาตรงรุ่นของเขานะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่ามันได้ไหมนะครับแต่ไม่รู้ว่ารูมันตรงป่ะนะเพราะของเดิมรูมันแบบเยื้องๆเนาะ นี่รูมันไม่ตรงครับเนี่ย
อ่า ดูนะทุกคน สาเหตุที่ใส่ไม่ได้ก็คือ อันเนี้ยมันมีสี่รูนะคะ อ่า แต่ตัวนี้มีสามรู คนละไซส์กันเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราหาทางแก้ปัญหากันนิดนึง
อ่าทุกคนได้ข้อสรุปแล้วสรุปแล้วก็จะต้องเป็นใช้ตัวดึงดึงเบาของอ่าติดรถบิ๊กไบค์จิ๋วเลยเนาะก็คือเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าเราต้องผ่าตรงนี้เนาะเหมือนไอตัว เหล็กเลยเห็นไหม ต้องผ่าเพื่อหลบตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่ตัวเนี้ยฝาครอบตัวนี้เข้าไปนะแล้วเดี๋ยวลงมาดูด้านบนว่ามัน มันเว้นตรงไหนอะไรยังไงเนาะไปไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่ก่อนเนาะ นี่นะทุกคนเห็นไหม ฮะ มันต้องต้องเว้นไว้เนาะตัวคีบมันดูดิ นี่ ต้องเว้นไว้นะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างเนาะ ด้านล่างก็ต้องเว้นอย่างนี้นะครับ อืม ก็สรุปแล้วก็ ต้องผ่าเนาะถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันเป็นฝาติดรถนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าอ่ะจะสตาร์ทออกมาเป็นยังไงนะครับไปครับ
One hour later.
ทุกคนวันนี้เราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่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  ก็ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะฮะก็คือใช้ฝาตัวเดิมติดรถเนาะแล้วก็ออกมาเป็นรูปร่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอ่อวิ่งรันอินเครื่องก่อนนะครับค่อยๆวิ่งก่อนถ้าเราวิ่งเร็วเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เครื่องเสียหายนะครับก็คือสูบติดนะครับก็เดี๋ยวเราต้องวิ่งรันอินได้สักพักนึงก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งให้ดูก่อนว่ารถอะวิ่ง เป็นยังไงเนาะในช่วงแรกๆเนาะ บิดเร็วบิดแรงบิดสุดไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะบิดในช่วงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมเอากลับบ้านไปวิ่งได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะมาวิ่งให้ดูอีกรอบนึงโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบสตาร์ทกันเลยดีกว่านะมา โช้คก่อน นะกดโช้คลง โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวลองวิ่งคร่าวๆก่อนเนาะ
ไหนบอกว่าวิ่งเข้าๆไปยันนู่นเลยนะ
วิ่ง วิ่งคร่าวๆอะวิ่งวิ่งแบบ เออแต่ว่า เนี่ย วิ่งดูแล้วมันก็โอเคอยู่นะ
อืม
เออกำลังดีนะแต่ว่าไม่กล้าวิ่งเร็วเราต้องค่อยๆวิ่งก่อนนะครับ
อ๋อ
อืมในช่วงแรกๆถ้าเราเราฝืนเครื่องไปว่ามีโอกาสจะทำให้เครื่องเสียหายเนาะ อืม ก็ตอนนี้ เดี๋ยวลอง ขับดูไหม เป็นคาบูเดิมโอ้สตาร์ทง่ายดึงได้เลยครับผมเพราะว่าเราทำเป็นดึงเบาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ง่ายไหม อ๋อ
ง่ายไหม
ได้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 
เออ ค่อยๆบิดค่อยๆบิด
เออ
ค่อยๆไปเดี๋ยวตูดติด วิ่งในช่วงแรกๆต้องเป็นอย่างนี้ก่อนเนาะค่อยๆไปก่อน วอร์มเครื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆนะครับ อ๋อเฮ้ยลงอย่าลง <laughs> จะลงอย่างเดียวเลยคนนี้ ลงมาทำไม
รอก่อน
<laughs> ลงมาทำไม นี่ประมาณนี้นะถ้าใครอยากลองเปลี่ยนเสื้อสูบอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ
อ่า
หรือว่าคอมเมนต์สอบถามมาก็ได้เดี๋ยวเราเอาทิ้งไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ตัวท่อตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาเนาะเป็นท่อกับเสื้อตัวนี้เนาะเพราะว่า
เราหาลิงก์ให้ เดี๋ยวก่อนนะ
ตัวท่อเดิมมันไม่มีไง
เออท่อมันตลกนะ
ตลก
<laughs> เนี่ยมันตลกนะมันปุ๊กปิ๊กอะ
เออมันเป็นท่อของไอ้นี่ไงมันเป็น
ท่อของอะไร
ท่อของตัวหัวเลื่อยมันนี่เอง
อ๋อ
ก็คือตรงรุ่นหัวเลื่อยเนาะตัวท่อเดิมอ่ะมัน มันใส่กับตัวนี้ไม่ได้อ่ะเออตัวท่อเดิมมันใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวแป้นมันใหญ่แป้นตัวนี้มันใหญ่
อืม
เออมันใส่ไม่ได้ก็เลยต้องใส่เป็นอย่างนี้เออเหตุผล
อ๋อ เอ้ยแต่เสียงมันก็ไม่แรงเท่าไหร่เด้อเสียงก็ได้อยู่เสียงมันไม่รุนแรงมากอ่ะเหมือนท่อตัวเก่านะ
เออมันก็ เสียงมันไม่ได้แสบหูเขาเรียกว่าเสียงไม่แสบหูทุกคน
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมก็ออกมาก็รอบๆนะดูนี่
อืม
นี่ฮะ แอบท่อหายใช่ไหม <laughs> ท่อท่อท่อหายแต่เป็นตัวคาบูเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปรันอินสักพักหนึ่งก่อนเอากลับบ้านไปวิ่งแถวๆบ้าน
เออแล้วก็มาหา มา บอกกันอีกทีเนาะ
อืมรันอินสักพักหนึ่งแล้วพอเสื้อมันได้สักพักมันก็ค่อยมาวิ่งเร็วๆให้ดูทดสอบความเร็วจับ จี พี เอส ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็ฉันว่ากำลังมันพอพอได้อยู่นะ
ได้ดิ
ดึงอยู่นะ
ดึงดึงดึงเมื่อกี้ได้อยู่มันการสั่นของมันน้อยลงอยู่นะ
ปื๊ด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 อยู่นะ ใช่ใช่แล้วก็เราไม่รู้ว่ารอบแบบสูงๆเวลาบิดสุดๆเป็นไง
อ่า ตอนแรกอ่ะครั้งแรกๆอ่ะถ้าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆเนาะของรุ่นนี้นะ
อ่า อ่า
มันจะสั่น
ใช่ใช่ใช่
เออมันจะแกว่ง
ใช่
อ่า แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้น
อืมแต่วันนี้ก็เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ
จ้า
อ่าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ